ทักษิณ ชินวัตร หรือโทนี วู้ดซัม อดีตประมุขฝ่ายบริหารของไทย ประกาศก้องจะกลับมาตุภูมิบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งแล้ว หลังหล่นวาจาในเวทีคลับเฮาส์ล่าสุดตอนหนึ่งว่า ตอนนี้ผมเป็นคุณปู่ป้ายแดงแล้ว มีหลาน6คน เลยอยากกลับไปเลี้ยงหลาน ตอนนี้น่าจะใกล้ถึงเวลาแล้ว กลับแน่ซึ่งบรรดาเกจิการเมืองต่างต้องกางนิ้วมือกันเลยว่าเฮียโทนี่พูดจะกลับบ้านแล้วกี่ครั้ง ถ้านับเฉพาะปี 2565 พบว่าเฮียโทนี่พูดประเด็นร้อนนี้มาแล้วรวมครั้งล่าสุดนับได้ 7 ครั้งพอดี ครั้งแรกเปิดหัวหาดปี 2565 วันที่ 5 มกราคม เขาบอกว่าให้รู้ว่าผมกลับไปไม่เป็นปัญหากับประเทศไทยแน่แต่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยและคนไทย หวังว่าปี 2565 ผมจะเป็นของขวัญให้คนไทยไปทำงานรับใช้คนไทยและประเทศไทย แล้วไปช่วงไหนเมื่อไหร่ผมจะกระซิบน้องอิงคนเดียว น้องอิงจะเป็นคนบอกคนเดียว คนอื่นไม่บอก ไม่ได้ มันเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ ไม่เป็นภาระคนไทยแน่นอนครั้งที่ 2 วันที่ 1 มีนาคม 2565 เฮียโทนี่ตอกย้ำคำเดิมว่า พ.ศ.นี้กลับไทยแน่นอน ครั้งที่ 3 วันที่ 23 กรกฎาคม 2565 ที่จังหวัดนครราชสีมา ทักษิณโฟนอินมาจากประเทศดูไบ พูดคุยกับเครือข่ายคนเสื้อแดง พร้อมร่วมเป่าเค้กวันเกิด และระบุว่าปีนี้เป็นปีสุดท้ายนะ ปีหน้าเราเจอกันที่เมืองไทยก็แล้วกัน เมื่อกลับไปจะกลับไปเยี่ยมเยือนพี่น้องประชาชนทุกจังหวัดทุกอำเภอ ครั้งที่ 4 วันที่ 26 กรกฎาคม 2565 ทักษิณปล่อยคลิปวันเกิดและมีประโยคเด็ดที่บอกว่าผมสั่งครอบครัวตายไม่เผาให้เก็บไว้ ให้เก็บร่างไว้ไม่ให้เผา นี่คือสิ่งที่ผมต้องการให้การต่อสู้ของผม ให้ชีวิตผมเป็นอมตะของครอบครัวของลูกหลาน พร้อมระบุต่อด้วยว่าให้อภัยศัตรูหมดแล้ว อยากกลับบ้านสงสารคุณหญิงพจมาน ครั้งที่ 5 วันที่ 13 กันยายน 2565 เขาปัดดิวลับพากลับบ้าน หลังเปิดตัวพจมานร่วมเวทีครอบครัวเพื่อไทย พร้อมระบุว่าหากจะกลับบ้านไม่มีหมากอะไรหลายชั้น ไม่ต้องคิดว่าผมจะให้รัฐบาลเพื่อไทยเสนอนิรโทษกรรม ไม่มีแน่นอน มีหมากชั้นเดียวตื้นๆ คือกลับหรือไม่กลับ ดังนั้นนักวิเคราะห์ทั้งหลายอย่าคิดเยอะครั้งที่ 6 วันที่ 19 กันยายน 2565 ตรงกับวันครบรอบ 16 ปีการรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 เขาโพสต์ Facebook ว่าส่วนตัวของผมเอง 73 ปีแล้ว ก็ยังอดห่วงอนาคตประเทศและลูกหลาน ไม่นานคงจะได้กลับไปเลี้ยงหลานและแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ให้กับสังคมไทย เท่าที่กำลังกายและกำลังสมองอย่างดีอยู่และครั้งที่ 7 วันที่ 25 ตุลาคม 2565 ที่บอกว่าอยากกลับไปเลี้ยงหลาน ตอนนี้น่าจะใกล้ถึงเวลาแล้วกลับแน่ทั้งนี้งานมหกรรมหนังสือแห่งชาติพรรคเพื่อไทยเปิดตัวหนังสือทักษิณ ชินวัตร Theory and Thought และมีแฟนคลับชินวัตรคนหนึ่งถามว่าได้ข่าวว่าจะกลับไทยเดือนหน้าจริงหรือไม่ ทักษิณตอบว่ากลับครับแต่ยังไม่ได้แพลนว่าจะกลับเมื่อใดแต่ไม่น่าจะนานเกินไปส่วนในปี 2564 ทักษิณประกาศถึงการกลับประเทศไทยหลายครั้งเช่นวันที่ 29 มิถุนายน 2564 กลับแน่แต่เมื่อไหร่ค่อยบอกต่อมา 13 กรกฎาคม 2564 กลับไทยแน่แต่ขอบอกเวลาทีหลังและก็สุวรรณภูมิไปประตูหน้าไม่ไปประตูหลังจากนั้น 6 สิงหาคม 2564 อยากกลับตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ขอดูเวลาให้เหมาะเจาะจะกลับเมื่อไหร่จะบอกอย่างไรก็ตามการกลับบ้านของทักษิณยังมีขวากหนามสำคัญที่สุดคือคดีความต่างๆอีกมากมายฉะนั้นแล้วหนทางหนึ่งและอาจเป็นหนทางเดียวที่ทักษิณจะกลับบ้านได้คือต้องมีบัตรผ่านที่สำคัญคือพรบนิรโทษกรรมแต่บันไดขั้นแรกคือทักษิณต้องทำให้ค่ายเพื่อไทยแลนด์สไลด์ให้ได้เสียก่อนนั่นเอง